เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมจารเจม Maser Gamer คนเดิมครับ ตอนนี้เราอยู่ใน One Punch Man The Strongest กันอีกครั้งครับ ซึ่งเหมือนเดิมว่าคลิปนี้เราไม่มีสปอนครับ ที่เล่นเพราะว่าเราใจรักล้วนๆเลยนะฮะ ก็ตอนนี้ครับผ่านมาหลังจากที่อัพไปคลิปก่อนตอนนี้ผมก็เลเวลห้าสิบแปด แล้วก็พลัง สี่แสนเจ็ดหมื่น แล้วนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยมันมีเรื่องน่าเศร้านั่นก็คือดูสิครับ ผมตกจากอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์แล้ว มีคนขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์แทนผมแล้วเนี่ย ชื่อซันอโกโจอะไรเนี่ยซันอโกโจอโลโกปะจปะตะโกโฮอะไรสักอย่าง ผมโมโหมากเลยเนี่ยเขาบังอาจมาแซงผมขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ วันนี้ครับผมเลยจะมาสุ่มตัวละครเนี่ยครับ คือมันมีตัวละครที่ผมยังไม่มีนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี่ครับทัตสึมากิครับ ตัวทัตสึมากิก็คือเจ้าหัวเขียวเนี่ย แล้วก็เจ้าตัวนี้เลยครับ ราชาทะเลลึก ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยผมยังไม่มีเลยนะคือตัวอื่นอ่ะผมมีครบละ ผมขาดแค่สองตัวเนี่ย คือถ้าเกิดผมได้สองตัวนี้มา คือตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะ god มากๆเลย คือจริงๆอ่ะได้ทัตสึมากิมาผมก็อาจจะยังไม่เอาลงทีม แต่ว่าถ้าเกิดผมได้ราชาทะเลลึกมา ผมคิดว่าผมน่าจะจัดลงทีมไว้แน่นอนครับผม แล้วก็ถ้าเกิดได้สองตัวนี้มา มันก็จะได้ช่วยเพิ่ม stat ช่วยเพิ่มพลังด้วยนะครับ เพราะว่าก็คือเราจะเอาไว้สะสม figure นั่นเองนะครับ นี่ครับ คือทัตสึมากิเนี่ยเห็นนะ คือเห็นไหมว่าผมยังไม่มีเลยนะ แล้วก็เจ้าราชาทะเลลึกผมก็ยังไม่มีนะครับ มันอยู่ตรงไหนนี่ไง เห็นไหมถ้าเกิดผมได้สองตัวนี้มาเนี่ย ก็ figure กลุ่มที่ห้ากับกลุ่มที่หกผมก็จะเต็มละ มันก็จะได้พลังเพิ่มบวกขึ้นไปอีก ซึ่งเยอะมากๆครับ แล้วทีนี้ครับวันนี้ผมจะมาเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อมาสุ่มหาราชาทะเลลึก ซึ่งผมมีตั๋วที่ดองเอาไว้แล้วนะครับเจ็ดสิบเอ็ดอันเห็นไหมครับเออคราวนี้เราจะมาบวกเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งไปเลย คือแบบเราจัดเต็มเลยคลิปนี้เนี่ย ยังไงต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆคนจริงๆนะครับ ที่ช่วยดูคลิปพี่เจในคลิปก่อน ซึ่งคลิปก่อนกระแสก็ค่อนข้างดีทำให้ผมแบบว่ามีเงินในการที่จะมาเติมเงิน แล้วก็มาสุ่มตัวละครให้น้องๆดูนั่นเอง ถ้าเกิดใครที่อยากให้พี่เจทำคลิปแนวนี้บ่อยๆ แบบสุ่มกาชาปองสุ่มนู่นสุ่มนี่ ถ้าเกิดมีตัวละครมาใหม่อยากให้พี่เจสุ่มอีก ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะ กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้คือดูคลิปพี่เจสนับสนุนพี่เจแค่นั้นเองครับ พี่เจก็จะมีเงินมาเติมให้น้องๆดูแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอเติมเงินแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ สามพันห้าร้อย นี่คือเติมให้ดูสดๆเลยนะ บัญชีทูมันนี่คือโดนหักไปละ <laughs> อันนี้คือเติมเติมจริงจังเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมขอเติมให้ครบ หนึ่งหมื่น บาทสักครู่นะฮะ ตอนนี้ครับผมผมเติมเงินครบ หนึ่งหมื่น บาทเป็นที่เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ มา โอ้โห ราชาทะเลลึก ผมบอกเลยว่าต้องมาแล้ว คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาสุ่มหาตัวละครอย่างเดียวพอเราสุ่มตัวละครเสร็จ เราจะไปไล่ตบอันดับหนึ่งของเซิร์ฟกัน เออ ก็ให้เขามาเดี๋ยววะ มาครับสิบครั้งไปก่อนครับ กดทีเผลอ ใช้สูตรจานฟุกเว้ย มามา มา มา เหลืองเหลืองมาเหลือง โอ้โห เหลืองเหลืองมาใส่ม่วงมาเลย ม่วงม่วงมาเลย โอ้โห นี่ไง จีนอส หรือว่าเจนอสนะครับ ไอตัวนี้นี่ได้มาเป็น สิบห้าล้านตัวแล้วมั้ง โอเคครับ ท่องนโมตัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไป สูตรนี้ครับสีม่วงมาเลย โอ้โห ยืนข้างความยุติธรรมนี่หน้ากากหวานชัวร์ หน้ากากหวานนี่ผมมีแบบชิ้นส่วนจะเป็นพันแล้วมั้ง <laughs> เยอะเกินโอ้โหไม่มาเลยครับไม่มาเลยครับก็ไปต่อเดี๋ยวครับ มาสีเหลือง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 โอ้โหม่วงมาอีกแล้วไม่มีฉันอยู่ก็ไม่ไหวจริงๆสินะใครวะ โอ้โห ฟูบุกิ
と言った方がわ。
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ยไม่เอาฟูบุกิแกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไงจิตสังหารของแกไม่ได้หรือไง
そんな殺気に気づかぬと思う。
โอ้โหอีไออังอะไรวะแต่ละตัวเนี่ยแบบไม่ค่อยชอบเลยเปิดสุ่มขำๆไว้ก่อนทีนึงมายังไง ได้เป็นตัวอะไรโอ้โหสีม่วงมาเลยกำจัดเหล่าฮีโร่ให้หมดสิ้นโลก
ヒーローとやらを殲滅すれば地上は。
โอ้โห ราชาแห่งน่านฟ้าตัวนี้ก็ไม่ค่อยชอบอะมาครับผมได้เวลาลุยทีละสิบแล้วก็มาดิจาน มาดิครับขอเหลืองเหลืองมาหน่อยเหลืองเหลืองราชาทะเลลึกอะลึกๆหน่อยลึกๆทัตสึมากิก็ได้อืมเริ่มสำรวจเถอะโอ้โห
早速調査を始めますか。
สปริงมาสเตย์โอ้โห โอ้จงติดตามข้าบุกโจมตีโอ้โหไอ้นี่มาบ่อยเหลือเกิน
ヒーローとやらを殲滅すれば地上は。
น้ำตาพี่จะไหลเป็นสายเลือด ไม่เป็นไรครับตราบใดที่เรายังมีวันพรุ่งนี้แสดงว่าเราต้องมีหวังโอ้ยคอกูจะพังแล้ว <laughs> เออไอตัวนี้ชัวร์เลยไอปลาหมึกเชียวเลยใช่ปะโอ้ไม่ใช่ด็อกเตอร์จีนัสเอ้ยตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งตัวนี้โอเคโยไม่แย่ไม่แย่มาครับไปต่อเลยครับผมผมเคยกลัวที่ไหนล่ะครับ
必要性がないと思っている。
ทำไมต้องทำงานด้วยล่ะ
なぜ働かなければいけないのか。
เออโห ไอตัวนี้นี่แบบโคตรอ่อนเลยผมพูดตรงๆว่าโคตรอ่อนเลย กำจัดเหล่าฮีโร่โอ้ไอตัวเดิมด้วยตัวเดิมด้วย
ヒーローとやらを殲滅すれば地上。
น่านฟ้าราชาน่านฟ้าโอ้โห ม่วงสามตัวติดเลยเหรอ
早速調査を始めますか。
เฮ้ย โอ้โหไอตัวนี้ม่วงสามตัวติดเรียงกันเลยดูดิสวยเกินสีทองทองมาหน่อยเหอะสีทองทองโอ้โหม่วงมาอีกแล้วเริ่มสำรวจอีกแล้ว
早速調査を始めます。
โอ้ตัวซ้ำเกินตัวซ้ำเกินตัวซ้ำเกินโอเคลุยต่อครับเรามาขนาดนี้แล้วเราต้องไปให้สุดหยุดที่กินมาม่า เอาละเอาละครับเอาละครับเอาละเฮ้ย แกบังอาจดูถูกยานเอ้ยอย่าบอกนะว่าตัวอะไรวะ
念動
เฮ้ย
私の強大すぎる念動力をもってすれば
เฮ้ยตัวนี้ผมเคยได้ยังวะ
重力すらも操ることが可能なの。
อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าผมเคยได้ยัง น่าแต่น่าจะได้แล้วอะแต่ตัวนี้มันเป็น Ssr ที่กระจอกที่สุดเลยปะผมเคยได้ยินมานะฮะว่าแบบมันเป็น Ssr ที่กระจอกที่สุดละ โอ้โหโมโหแล้วไป มาครับผมซื้อเพชรมาเลยนะอันนี้คือผมแบบซื้อแบบให้ดูกันสดๆเลยนะครับแล้วผมก็ซื้ออีกสิบอันไปเลยไป ราชา ราชาใต้ทะเลลึกอยู่ไหน
我々は数が増えすぎ
โอ้ยไอปีศาจใต้ดิน มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยนะไปต่อครับผมไป ไป ไปโอ้โห ถามจริง
行くか。
โอ้ยเกลือจัดจัด
噂の尻尾を掴んでやる。
เกลือจัดจัดไปต่อไปให้สุดไปให้สุด ไปโอ้ยม่วงมาอีกแล้ว พี่น้องอะไรล่ะ ขอสองเราพี่น้องอะไรล่ะ
上腕二頭筋。
โอ้โห โอเคเกา ไม่เอา ไป มา ราชาใต้ทะเลลึกอยู่ไหนโอ้เริ่มสำรวจอีกแล้ว
調査を始めます。
ไอ้นี่มาบ่อยจัด ย่อยทิ้งได้ปะ ฮะ ไปต่อ มาอีกแล้ว มาอีกโอ้โห กะโหลกของฉันหนากว่าคนธรรมดาหลายเท่า
なぜ働かなければいけないのか。
ไม่เอาตัวนี้ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมผมเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ววะน้องๆน้องๆครับน้องๆทุกคนครับหยุดตรงนี้ก่อนนะ ทุกคนฟังพี่เจก่อนนะครับกดไลค์ครับกดไลค์คลิปนี้คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยครับผมพี่เจเริ่มใจไม่ดีแล้วนะ ไปไป โอ้โห เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบไอ้นี่น่าจะ golden ball โอเค ได้ได้ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง มาสีเหลืองเหลืองโอ้โหเหลืองเหลืองไม่มาเลย โอ้ my god oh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  my god are you fucking kidding me dude ไป ไป โอ้โหมาแต่ม่วงๆ โอ้โหอย่างน้อยก็เป็นฮีโร่ระดับ A Snake อ๋อ Snake โอ้ ไปมา น้องๆน้องๆกดไลค์ให้พี่เจขนาดเลยพี่เจต้องไปต่อเดี๋ยววะ ไปต่อดิวะ
中央はいかなる相手でも決して。
โอ้โห บีสคิง สีเหลืองๆอ่ะมาหน่อยโอ้ my god oh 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 my god น้องๆครับกดไลค์พี่เจยังกดไลค์แล้วใช่ไหมผมชี้เรียงตัวเลยนะเออน้องเจมส์น้องเจมส์กดแล้วใช่ไหมครับโอเคกดแล้วก็ไปดิครับผมไปเลยครับผมเฮ้ยลึงเฮ้ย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  โลกก็คือล่าง เฮ้ยอย่าบอกนะวัคซีนแมน ไม่เอา โอ้โหวัคซีนแมนไม่เอาสิ
私は人間どもが環境汚染を繰り返す。
โอ้ตัวไหนก็ได้ทำไมต้องเป็นวัคซีนแมนด้วยโอ้ยไม่ชอบวัคซีนแมนเลย โอ้ยเกลือปะเนี่ยคือวัคซีนแมนผมไม่ได้ใช้ไงประเด็น ไป ไปไปไป หัวใจผมเต้นตุบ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 แล้ว ราชาใต้ทะเลลึกมันอยู่ไหนวะ ฉันไม่ได้เลี้ยงสาขนาดนั้นเออหน้ากากหวานได้เป็นล้านตัวแล้ว ไปไปให้สุดไปให้สุด ไป ควรรอกำลังเสริมไม่ไม่ต้องไปรอกำลังเสริมแล้วไอ้แม็กสายฟ้า เหลือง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 ไม่มาเลยเกลือจัดจัดโอ้โหเกลือจัดจัดมาครับสิบครั้งสุดท้ายครับผมสิบครั้งสุดท้าย โอ้ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god แป๊บนึงแป๊บนึงผมขอทำใจก่อนโอเคครับสามสองหนึ่งไปสิบครั้งสุดท้าย ทัตสึมากิหรือว่าราชาใต้ทะเลลึกก็ได้ตัวไหนก็ โอ้โห โอ้เกลือจัดจัดโอ้โห โอ้โห
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。
โอ้เกลือจัดจัดสติงเกอร์โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังมีนี่อยู่ เรายังมีนี่อยู่ โอ้โห
タンクトップタイガー参上。
ซึ่งมันไม่ได้หรอก
正義の自転車乗り
ผมก็เปิดเปิดไปงั้นแหละ
無免ライダー。
โอ้โห นี่ผมเปิดไปหมื่นหนึ่งผมยังไม่ได้อะหมื่นหนึ่งได้ Ssr มาสองตัว ไอตัวแรกไอตัวเอเลี่ยนใช่ไหมไอตัวที่สองเป็นวัคซีนแมน โอ้โห แต่ละตัวนี่แบบ ผมปวดกระบาลเลย คือแบบเป็นตัวที่ผมไม่เล่นอ่ะ เป็นตัวที่ผมไม่จัดลง comp อ่ะ เออ ไอแม็กสายฟ้าอีกใช่ปะเออ นั่นแหละ โอ้โห
俺はバリカスタムよろしく。
โอ้โห คาแมน คาแมน
ผมบอกเลยว่าต้องมาแล้ว
สบายตัวเลยครับน้องๆ ไม่ได้อะไรเลยครับคลิปนี้ ผมไม่ได้เลยเลยครับ แป๊บนึงอย่างน้อยเราก็ได้อันนี้มาครับ เนี่ยเนี่ยไอเศษอันเนี้ย <laughs> เรามาย่อยเศษเล่นกันดีกว่าโอ้โห โอ้โห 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 เศษ เศษ เศษเหลือ เศษเหลือจะจัด ขอไปซื้ออะไรดีอะเศษเยอะจัดเลย โอ้ผม ผมแบบ ผมแบบ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วตอนเนี้ย โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูประลองกันหน่อยดีกว่านะครับ ประลองนี่ครับศึกประลองนะ ศึกประลองนี่ครับ คือตอนนี้เนี่ยผมสอบขึ้น rank Diamond ได้แล้วนะครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเขาอยู่อันดับที่เท่าไหร่วะ นี่อันดับที่แปดเขาอยู่อันดับที่แปดเอ้ย เขาขึ้นไปกันไวจังอะผมต้องไต่ rank ว่ะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับห้าร้อยครับน้องๆ ไปเลยปะล่ะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเพชรจะหมด เพชรจะหมด เพชรผมจะหมด โอ้โหโอ้ใช้เพชรเปลืองจัดเลยจารเจ โอ้โห ไปดิ ไปดิ มาครับ เอ้าโหผมจัด comp ทำไมผมเอาไอ้พวกตัว damage มาไว้หน้าวะเนี่ย โห อันนี้ตีตีบอสโชว์ไปเลย บู ดูดาบ atomic ผมฟันมีกระจกแตกด้วย เฟียวปะล่ะ
บ้า
เฟียวปะล่ะ โอ้โห แล้วผมจะขึ้นมายังไงวะเนี่ย เพชรผมหมดแล้วอะ ผมจะไปไล่ตบอันดับหนึ่งยังไงวะเนี่ย มันไม่มาจริงๆว่ะเฮ้ย ราชาใต้ทะเลลึกกับทัตสึมากิอยู่ไหนอะโอ้โห นี่ดูดิ คือมันเป็นสองตัวที่ผมยังไม่มีที่มันมีอยู่ตอนเนี้ย คือสองตัวเนี้ยผมยังไม่มี ผมยังไม่มีเลย โอ้พูดแล้วน้ำตาจะไหล โอ้ยนาเกลือ ผมพูดเลยว่าวันนี้หมดเป็นหมื่น หมดเป็นหมื่นก็ไม่ได้ โอ้โห อยากได้อ่ะ กดติดตามไป <laughs> ทำได้อย่างเดียวคือกดติดตามไปก่อน ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะ กดติดตามไว้เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เนี่ยดูดิ คือตัวทุกตัวผมแทบจะมีหมดแล้ว อ่ะผมเปิดให้ดูหน้ากากหวานอ่ะ หน้ากากหวานดูการ์ดดิครับ ผมมีเศษอยู่ห้าร้อยห้าสิบสองเศษอะคือผมแบบมีเยอะจัดๆไม่รู้จะเยอะยังไงแล้วอะตอนเนี้ยโอ้โหเฮ้ยผมโมโหว่ะผมตบอันดับหนึ่งของเซิร์ฟโชว์เลยดีกว่าปะผมโมโหแล้วว่ะมาดิ ผมตบอันดับหนึ่งของเซิร์ฟโชว์เลยผมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมมาครับจักรพรรดิเด็กเปิดก่อนเลย จักรพรรดิเด็กเปิดก่อนมาปุ๊บ atomic ulti เพลงกระจกแตกไปจากนั้น golden ball golden ball combo โอโรโมชั่นไปตายไปสองในเวลาอันสารโบลอสตายไปอีก นั่นไงเป็นไง เป็นไง อะไรอะไร อ๋อแน่มีกลางโล่มีกลางโล่กลางเกาะดูโบลอสพี่ เตะแม่งจมดินเลยครับผมนี่ไงล่ะคาโบโตะซ้ายตรงแล้วก็ โอ้โห อะตอมิกไปอีกทีหนึ่งโมโหจะจัดตบอันดับหนึ่งโชว์ไปแล้วอันดับสามมาต่อดิผมตบเรียงตัวเลย โมโหมากๆเลย เฮ้ยมันมีทัตสึมากิด้วยอ่ะโอ้โห Are you kidding me ให้คุณล้อเลียนผมหรือเปล่าครับเนี่ย ล้อเลียนผมเหรอล้อเลียนผมเหรอโอ้โหติดบทขยี้หกตัว นี่ไงนี่ไง
不愉快消えて。
โอ้โหอะไรโอ้โหแต่แรงนะสองแสนแหละ
みんなが俺の肉体を見ている。
มานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิอันดับสามของเซิร์ฟไปอันดับสี่ต่อน้องข้าวโอ๊ตน้องข้าวโอ๊ตผมตบเรียงตัวเลยอันดับ top server ใช่ไหมมาตอนนี้ผมพูดเลยว่ามา ขอให้มา ผมเปิดก่อนครับเพราะว่าผมใส่ของไวแทบจะทั้งตัวเลยนะเพลงไปก่อนติดบทขยี้สี่ตัวครับ golden ball combo ไปบลัก นี่ไงนี่ไง มา คือตอนนี้ผมโมโหมากๆเลยอะครับน้อง
みんなが俺の肉体を見ている。
ๆนี่ไง combo บลัก นี่ไงขวาตรงไปอันดับสี่ของเซิร์ฟไปแล้วใช่ไหมอันดับห้าของเซิร์ฟมาดิอันดับห้าของเซิร์ฟ คือตอนนี้แบบ ผ่านมากๆเลยอะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไงล่ะเฮ้ยแถวหน้าเขาถึกมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจักรพรรดิเด็กทีมเขาไวเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปแต่ว่า เขาวัดกันที่ตัวนี้ครับตัว damage อุ้ยอุ้ยเจ็บเหมือนกันนะเจ็บเหมือนกันนะ นี่ไงแล้วดู golden ball ผมดู golden นี่ไงแล้ว combo combo นี่ครับตัว damage เข้ามาแล้วเนี่ยดูดิโอ้ยสองแสนเจ็ด
みんなが俺の肉体を見ている。
โคตรแรง คือผมโคตรอยากได้เลยอะน้องๆผมโคตรอยากได้เลยแต่ผมไม่ได้ โอเคครับดูนี่ครับดูนี่ โอ้ยไปเตะผิดตัวเราอะไปเตะตัวนั้นมันไม่ตายมันฮิวตัวเองขึ้นมาได้นี่ไงแล้วนี่ไงแล้วฮิวตัวเอง โอ้โหเฮ้ยคนนี้ตึงมือเราอยู่เนี่ยซุยคังเงะสองเนี่ย คนนี้ตึงมือเราอยู่ โอ้โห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  นี่ไงปาดหน้าเค้กไปเดี๋ยวครับ มาอันดับหกของเซิร์ฟ <laughs> ไล่หวดเรียงตัวเลยผมอะไล่หวดเรียงตัวเลย โอ้โห ผมอยากจะเชื่อเลยคือเกมนี้เกลือมากอ่ะเออ คือแบบเราต้องพูดตามความเป็นจริงนะถ้าเกลือก็คือเกลือถ้าไม่เกลือก็คือบอกว่าไม่เกลือ อืม โอ้โห น้ำตาผมจะไหลเป็นสายเลือด สงสัยดวงผมมันจะหมดแล้วว่ะของปีนี้เนี่ย นี่ไง Turnbuckle ไปดิ นี่โอ้โหไปเตะตัวนี้แกมันเตะมันไม่ตาย โอ้โหไปเตะตัวที่แบบว่ามี passive เด้งเลือดตัวเอง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ โหแต่คนนี้ก็ทำเราตึงมืออยู่เหมือนกันนะ คุณอะไรเนี่ยมีมินิตันมินิตัน เป็นอะไรกับลิปตัน ปาดหน้าเค้กไปดิอะตอมิกผมเรียบร้อยเห็นไหมคือผมตบได้หมดอะทุกคนเลยผมตบได้หมดเลย คือตอนคือผมอยากได้ ราชาทะเลลึกอะ เนี่ยอันนี้เป็นคอมที่ผมใช้ถ้าเกิดผมได้ราชาทะเลลึกมาผมอาจจะเอามายืนกับด้วงนะอาจอาจจะเอามายืนกับด้วงแล้วก็เอาไอ้ Super Dark Side Super Dark Side เนี่ยออกหรือไม่ก็อาจจะเอาบัวลอสพักแล้วก็เอาราชาใต้ทะเลลึกมายืนเป็นแท้งสามตัวเลยเออเป็นแท้งสามตัวแบบแน่นๆเลยแล้วก็เล่นเซตสะท้อน เล่นเซตสะท้อนแบบจัดจัดเซตสะท้อนอ่ะให้แบบพวกสาย damage ฝั่งเขาอะไรพวกเนี้ยแบบฟันเราแล้วแบบเขาตายเองเลยคือแบบคอมในฝันกูเมื่อไหร่จะได้เนี่ยโอ้ยน้ำตาจะไหล <laughs> คลิปนี้เกลือจะจัดเกลือจัดจัดเลยอยากจะบ้าตายน้องๆครับถ้าเกิดใครที่เห็นใจพี่เจนะฮะพี่เจขอได้ไหมพี่เจขอคลิปนี้สัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ไลค์นะฮะ ขอสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ไลค์พอ คือแบบ <laughs> คือพูดไปแล้วก็มันเจ็บตรงหัวใจอ่ะคือมันเจ็บจี๊ดๆเลยอ่ะ คือเพชรกูหมดเกลี้ยงเลยอ่ะดูดิคุณผู้ชม เพชรผมหมดเกลี้ยงเลย แล้วแบบไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ได้ตัวที่เราไม่ต้องการด้วย <laughs> น้ำตาผมจะไหลเป็นสายเลือดโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
Okay.